สวัสดีครับตี๋เล็กสายมันครับผม สำหรับรอบนี้ครับผมพามาดูบรรยากาศสบายๆชิวๆกับทีมงานช่างรุ้งกันหน่อยครับ ปากทางบ้านเมืองไผ่ครับงานถมที่ดินนี่ขุดสระมาครับ ปากทางบ้านเมืองไผ่นะจุดเทดิน อยู่ที่ตำบลเมืองบัวครับชุมพลบุรีสุรินทร์ครับ ฮีโน่เมกาสุดหล่อสีเขียวมาก่อนเลยครับฝุ่นกระจายครับ เสียเล็ก ที่เทแปลงใหญ่ๆครับเนื้อที่เป็นไร่เลยครับ วันนั้นเราดู ปฏิบัติการเดือดของทีมงานกันไปแล้วนะครับ ติดลมจมมิด ทุกคันเลย รถในทีมงาน วันนั้นที่บ้านอ้อตลิ่งชันนี่เดือดสุดๆครับ วันนี้ได้หายใจหายคอลื่นขึ้นมาหน่อยครับ เทสะดวกสบายงานแปลงใหญ่ๆ เรียบร้อยครับ ล็อกกี้สีชมพูสุดหล่อตามมาแล้วครับ เสียภัย โอ้มีหนืดมีหนืด มีหนืดครับ ช่างรุ้งครับ เถ้าแก่เป็นดัมแมนเองเลยครับ อ้าว อย่าบอกนะว่าติด โอ้มาจอดตรงที่หนืดพอดีครับ เรียบร้อยสิครับแบบนี้ครับ เทเลย กำลังชมอยู่เมื่อกี้ว่าพอได้หายใจหายคอนี่มาติดให้ดูต่อหน้าต่อตาเลย มีแต่งานแปลงใหญ่ๆเลยช่างรุ้ง สองคันผ่านไปครับ รถในทีมงานมีกัน5คัน แล้วก็มาขึ้นขับ แท็กเตอร์คูโบต้า L5018 SP ครับ เท่าแก่ลุงมาเอง เสียปาม เด็กกาสีม่วงท่อลั่น เอาใหม่ครับ ดินขุดสระครับ รับสมัครสาวฉีกตั๋วไหมครับ <laughs> บ่อดินก็อยู่ระหว่าง บ้านเมืองไผ่กับบ้านกระทุ่มนะครับ กึ่งกลางกัน ระยะทางวิ่งก็ประมาณ กิโลเศษๆครับ ดันแล้วครับ อีก2คันนั้น ไปน่าจะไปเทอีกที่หนึ่งนะครับ มาแค่3ชุดต่อไปก็น่าจะมา นี่ครับแปลงใหญ่ๆเลยนะครับ ปากทางบ้านเมืองไผ่ ดินขุดสระนะครับ ดินทรายดินเหนียวปะปนกันมา ก็พักกันมาเพียงเท่านี้แหละครับ สำหรับทีมงานช่างรุ้ง ลาไปก่อนครับ ดูว่า ตอนเต็มเนี่ยจะมีขึ้นชั้นสองหรือเปล่า ถ้าขึ้นชั้นสองนี่รับรองมันแน่นอนครับ